สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายโจมสิพามาอัปเดตเบิ่งบักม่วงจ้า ว่ามันสลัดลูกแล้ว มันสิเหลือส่ำใด <laughs> บักม่วง มะม่วงแก้วขมิ้น เขาก็สิเหลือประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เหลือส่ำใดก็ส่ำนั้นล่ะ มันคันมันหลายหลายมันก็หาแนวเลี้ยงลูกมันบ่ไหว อัปเดตให้เบิ่งจ้า ลูกเริ่มสลัดแล้ว สลัดลูกหล่นเต็ม เหลือส่ำใดก็ส่ำนั้นล่ะจ้า ทุ่งนาก็ว่างเปล่า ต่อเฟียงล่มเอเลด <laughs> ปีหน้าว่ากันใหม่ เดือนห้าเดือนหก เอานี่รุ่นเก่ามันยังเหลืออยู่ เอาไปกินซ้ำกันนะ นี่ เฮ้อ รุ่นเก่ารุ่นใหม่ เต็มอยู่ บักม่วงอีหยังก็ออกดอกว่า แต่ว่าผู้ใดออกก่อนมันก็คือได้ขายก่อน กินก่อนนะพี่น้อง แต่ว่าบักม่วงชาวบ้านเฮามันก็เห็น เห็นออกช่อออกหยังแล้ว แล้วของหมู่ยายมันมีหลายรุ่น ก็พอได้กิน รุ่นแรกยังไม่ได้ขายหรอก มีแต่ได้กินจ้า หลานเลยแล้ว เฮ้อ ยายเป็นผู้มาไทย เอ้า ลูกใหญ่ๆไปใส่เบิด ถ้ามาแท้หลานมาลักเอาไปกิน <laughs> ก็พอได้กินก็เอาแล้ว เริ่มต้นจากกินสัก กินสักก่อน <laughs> เจ้าของต้องได้กิน เอ้ย สวยงาม ออกคักออกแน่ ปีที่แล้วกระดกจังซี่ล่ะพี่น้อง ดูเอาดูเอา ติด ติดเท่าไหร่ไม่รู้ <laughs> แต่ละพ่วง โอ้ย คักแท้นอ คักอีหลี คัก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 พี่น้องคัก อุ้ย จะได้หาใหม่มาคำตาจ้า เอามาหาแม่ทำไม ยายทำไม ไปกินข้าวไป ไข่นึ่งไข่ต้มไข่ตุ๋น เบิ่งเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่ง ดกคักดกแน่คันติดนี่หาไม้ค้ำ บ่ไหวแล้ว งาสิหักจ้า โอ้ย อันนี้อยู่ข้างบ้าน บ้านลูกสาวจ้า ว่าที่ตัดออกมันติดหลังคาก็บ่ได้ติตัดออก ส่ำนี้ละจ้า โอ้ยดกดกดก คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง เอ้ย ส้มความดกของมะม่วง มะม่วงแก้วขมิ้นจ้า อยู่ริมสระน้อยๆของยายโจมนี่แหละจ้า สวัสดีจ้า